เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะพบกันในรายการไลฟ์สด หลังซูมพบมิตรดีมีธรรมยามเช้าวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะคะ มงคล 38 ข้อ 18 กล่าวถึง ทำงานที่ไม่มีโทษภาษาบาลีกำกับไว้ว่าอนวัชชานิกัมมานิ เป็นการทำงานมาเลี้ยงชีวิตตนเองโดยที่ เป็นงานนั้นเป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะไม่ผิดศีลธรรม แล้วก็ไม่ผิดประเพณีอันดีงาม ในรายการวันนี้ผู้ร่วมรายการก็ได้สนทนากันไปถึง เรื่องของการทำการงานพอดี การงานของท่านจะเป็นการงานถ้าจะว่าแล้วเทียบกับ สมัยเรียนทำงานอาจจะว่ารับจ็อบสั้นๆนะคะ คุยด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วยเพราะว่าคำว่ารับจ็อบสั้นๆนี่มักจะหมายถึงว่าไปทำงานแล้วก็รับเป็นเงินมานะคะแต่ว่าท่านนี้เนี่ยค่ะท่านไป ปฏิบัติธรรมในช่วงที่เป็นวันหยุดของท่านที่ จังหวัดอุบลราชธานีบวรบ้านราชซึ่งช่วงนั้นเนี่ยตรงกับ วัน นวมินทรมหาราชแล้วก็มีการแจก โรงบุญนะคะมีการแจกอาหาร มีการเตรียมอาหารท่านก็ได้เข้าไปเตรียมอาหารแล้วก็มีการขัดล้างทำความสะอาดภาชนะก็เล่าถึงประสบการณ์ว่าใน งานนี้ค่ะท่านได้พบกับหมู่มิตรดีได้มีการพูดคุยได้มีการทำงานร่วมกันบางช่วงของการทำงานอย่างเช่นท่านปั้นบัวลอยตอนที่อยู่ในรายการก็มีการเอา ภาพมาประกอบก็เห็น ท่านที่นั่งปั้นบัวลอยกันหลายท่านนะคะว่ามีขั้นตอนการปั้น ท่านได้เล่าถึงขั้นตอนการปั้นกว่าจะได้มาเป็นบัวลอยน้ำขิงแต่พอทำเสร็จแล้วก็มาแบ่งปันในเนื่องในโอกาสวันนวมินทร มหาราชหรือตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ เมื่อท่านเล่าจบเรื่องหนึ่งท่านก็จะต่อไปอีกเรื่องอื่นๆนะคะท่านสมณะได้เมตตานะคะดิฉันเองได้ประโยชน์ด้วยมากๆเลยค่ะจากที่ท่านเล่าแล้วก็จากที่ท่านสมณะเมตตา ชี้ให้เห็นถึงการพูดเล่าเรื่องนะคะ เห็นก็จำไว้เป็นแบบอย่างว่าถ้าเป็นการพูดเล่าเรื่องดิฉันจะต้องมีการฝึกพูดให้เข้าเป้า นะคะในกรณีของท่านท่านยกตัวอย่างว่าขณะที่ท่านเนี่ยทำงานแล้วก็อย่างปั้นบัวลอยปั้นไปก็ง่วงไปนะคะท่านสมณะก็ชี้ให้มองดูว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ง่วง ต้องอ่านเข้าไปถึงจิต บางครั้งเนี่ยการที่ มีอาการง่วงก็จะเป็นอาการที่เกิดจากความไม่ยินดีพอไม่ยินดีปั๊บจิตก็จะเหมือนกับจะหลีลงแต่เพราะความที่อ่านจิตไม่ทันนะคะว่า ตัวเองไม่ยินดีดิฉันก็เคยนะคะเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะนั่งในซูมจะอ้างว่าเมื่อคืนนอนไปไม่กี่ชั่วโมงเองแล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเข้าซูมด้วยก็นั่งง่วงมากๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่เข้าซูม ในรายการค่ายอุโบสถศีลช่วงเย็น ขณะเป็นช่วงเย็น 6 โมงเย็นกว่าๆช่วงนั้นคือจะเป็นช่วงของกิจกรรมค่าย3วันก็เริ่มแต่คืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์แล้วในวันเสาร์ดิฉันจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ดิฉันก็นั่งง่วง <laughs> จำได้ว่างั้นนะคะอาจจะเป็นวันอาทิตย์ไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นวันเสาร์อะค่ะก็ได้ทันเอาใจของตัวเองอะไปเทียบกับ สิ่งที่ท่านอธิบายว่าเมื่อจิตมีอาการง่วงเป็นเพราะว่าตาม อ่านอาการจิตตัวเองได้ไม่ได้ว่าเกิดความไม่ยินดี นะคะเกิดความไม่ยินดีฉันจิตก็เลยหลีลงเพราะในขณะที่มีความรู้สึกง่วง ท่านก็ ให้อ่านรู้เข้าไปแล้วก็ นึกคิดอ่านเข้าไปรู้ถึงความนึกคิดแล้วก็อ่านรู้ถึงความรู้สึก ถ้าหากว่าอ่านไม่ทันที่จะรู้ถึงความนึกคิดของตัวเองว่าอ๋อตอนนั้นน่ะคิดเรื่องอื่นไม่ได้คิดเรื่องในรายการซูมหรือว่า คิดเรื่องอื่น หรือไม่ได้คิดเรื่องอื่นแต่ว่า ไม่ยินดีกับการนั่งทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าถ้าเดียนปั้นบัวลอยก็ไม่ได้ยินดีอยู่กับการปั้นบัวลอยอาจจะมือปั้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าในหัวเนี่ยไม่ได้คิดถึง สิ่งที่ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะฉะนั้นท่านก็เลยเมตตาให้จับข้อสังเกตว่าให้อ่านรู้ให้ทันถึงความนึกคิดของตัวเองแล้วก็อ่านรู้ให้ถึงความรู้สึกของตัวเองว่านึกคิดยังไงรู้สึกยังไง ถ้าอ่านรู้ไม่ทันก็จะจมอยู่ในภพหรืออยู่ในภวังค์ภวังค์คืออะไรสักอย่างที่ดิ่งนั้นก็เทียบเคียงไปถึงว่า บางครั้งก็จะ ทำอะไรสักอย่าง อย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ทานอาหารเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ กินอาหารอยู่ แล้วก็ใจเนี่ยก็คิด ไปถึงเรื่องของกล้ามเนื้อ แล้วก็คิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะ ถ้าหากว่าเราใช้ AI ก็คือ เป็นเหมือนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ ให้คำตอบโดยที่ เหมือนหุ่นยนต์เป็นคนให้ <laughs> ระบบอัตโนมัติทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีการรวบรวมข้อมูลไว้เป็นฐานข้อมูลแล้วก็จะให้เราเรียนก็เลยอยากลองดูว่า หุ่นยนต์จะให้คำตอบได้ไหมเทคโนโลยีตัวนี้จะให้คำตอบได้ไหมก็เลยลุกจากที่นั่งทั้งที่ตั้งใจไว้ว่าจะโฟกัสเรื่องอาหาร แล้วก็ อ่านความสุขความทุกข์ อ่านความสุขความทุกข์ ในเรื่องอาหารว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกสุขทุกข์ยังไงแล้วอ่านอาการที่เป็นจริงคือรับรู้รสเปรี้ยวหวานเนี่ยมันเค็มแท้ๆจริงๆของรส แทนที่จะรู้สึกแบบ ปรุงจินตนาการไปกับความอร่อยอร่อย ในอาหารที่กินฉะนั้นในขณะที่ตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นแต่อีกจิตหนึ่งคือในหัว เดียนก็อาจจะเป็นนักคิดหน่อยหนึ่ง <laughs> พอกินอาหารคำนี้เข้าไปก็คิดต่อว่าเอ๊ะเรากินคำนี้เข้าไปอ่ะเพื่อไปบำรุงกล้ามเนื้อนะเพื่อให้มีวัตถุดิบไปสร้างกล้ามเนื้อนะ แล้วก็เดียนก็คิดคำถามต่อคือในหัวไวมากบางทีตามจับอ่านความคิดไม่ทันแล้วก็ดิ่งลงไปในความรู้สึกที่อยากรู้นะคะ ก็เลยพาตัวเองเนี่ยลุกเดินไป เปิด มือถือเปิดแท็บเล็ตแล้วก็ตั้งคำถามให้ AI ตอบ แล้วก็ AI ก็ตอบคำถามนะคะซึ่งเดียนก็ขำว่าเดียนรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ทำไมถาม AI ก็เดียนใช้คำถาม ถามไปว่า ช่วยบอกได้คุณจะให้ กล้ามเนื้อฉันได้ไหมคือ AI ให้ไม่ได้นะคะ AI ก็ตอบมาว่า ประมาณว่า ฉันให้กล้ามเนื้อคุณไม่ได้แต่ฉันน่ะสามารถแนะนำวิธีการได้เดนดูเสร็จก็ขำขำเสร็จอ้าวนึกขึ้นมาได้ <laughs> นึกขึ้นมาได้ว่าตั้งใจว่าจะโฟกัสกับเรื่องอาหารก็เลยย้อนกลับมานั่งทานอาหารต่อนะคะคือที่ หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่า ถ้าหากว่าขณะนั้นนะจิตขณะนั้นนะดิฉันเนี่ย อ่านรู้ความนึกคิดไม่ทันนะคะว่าตัวเองนึกคิดเรื่องอะไร แล้วก็อ่านรู้ความรู้สึกอยากรู้ของดิฉันไม่ทัน ดิฉันก็จะไหล เข้าไปอยู่ในห้วงภวังค์ที่ทั้งความคิดความรู้สึกเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ภวังค์ตรงนั้นนะก็จะมีอำนาจมีอิทธิพลมีฤทธิ์มีพลังเรียกอะไรก็ได้สักอย่างนะดิฉันคาดว่าอย่างนั้นแล้วก็ทำให้กายกรรมกับวจีกรรมหรือพฤติกรรมที่ทำออกมาเนี่ยเป็นไปอย่างที่ความคิดความรู้สึกฉะนั้นเนี่ยในการที่คิดไม่ทันว่าเอ๊ะปั้นบัวลอย นึกคิดอะไรในขณะปั้นบัวลอยนึกไม่ออกคิดไม่ออกว่าตอนนั้นกำลังนึกคิดอะไร แล้วก็อ่านไม่ทันความรู้สึก ก็จะทำให้เกิดภาวะที่ตกเข้าไปสู่ภพหรือภวังค์นั้นได้ก็จะเป็นถ้าเป็นความง่วงนอนก็จะหลีหลับจะนั่งง่วง นะคะฉะนั้นท่านสมณะบอกในเมื่ออ่านรู้แล้วจะต้องมีการเปรียบเทียบ นะคะเปรียบเทียบเข้าไปเห็นถึงความต่าง ว่า ถ้าหากว่านึกคิดแบบนี้ นะคะคือเวลานึกคิดความคิดจะไว จิตคนเราจะไวถ้านึกคิดแบบนี้แล้วเราอ่านทันความนึกคิดแบบนี้แล้วลองฉีกมุมไปอีกมุมหนึ่งว่า เดิมทีอะคิดไว้ว่าจะตั้งใจที่จะ โฟกัสอยู่กับเรื่องอาหารโดยไม่เอาอุปกรณ์ต่างๆที่จะดึงโฟกัสเราออกไปได้ นะคะตั้งใจอย่างนี้ต้องนึกคิดอ๋อเรานึกคิดอย่างนี้ก็จะได้มีตัวที่ไปคาน ตามความเข้าใจดิฉันนะคะเข้าไปคานกับไอ้ความรู้สึกนึกคิดอันใหม่ อันใหม่คืออันที่แบบเอ๊ะ มีความนึกคิดมีคำถามว่า AI จะตอบได้ไหม ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีการรู้สึก อีกอย่างหนึ่งให้ได้ว่าการที่เราตั้งใจโฟกัส อันนี้ค่ะเรารู้สึกดีค่ะจับความรู้สึกดีว่ามันทำให้เรา อ่านทันตามจิตไว้คือเมื่อมีเรื่องของความคิดอันหนึ่งกับมีเรื่องของความคิดหรือความรู้สึก อีกชุดหนึ่งแล้วมีการเปรียบเทียบในสองชุดนี้ค่ะจะเป็นเหมือนฝึกให้ตัวดิฉันเองเนี่ยมีการแยกแยะ ในภาษาธรรมะฉันก็เข้าใจว่าเป็นการแยกแยะแบบธรรมวิจัยคือแยกแยะในสิ่งที่ ถูกต้องเหมาะควรแล้วก็เป็นการแยกแยะไปถึงจิตของดิฉันเองแล้วเลือกในสิ่งที่ ถูกต้องถูกตรงในการที่จะมาปฏิบัติ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ สรุปวิธีแก้ของตัวเองคือเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นดิฉันก็จะได้มีการสรุปวิธีแก้ของตัวเองว่าอ๋อในขณะคิดแล้วสติเนี่ยหลุดจาก ไอ้เรื่องที่อยู่ตรงหน้าแต่หลุดลงไปในห้วงความคิดกับห้วงความรู้สึกฉันครั้งต่อไปอ่ะถ้าเจอแบบนี้อีกดิฉันจะต้องเตรียมตัวยังไงคืออันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดวิชาเลยนะคะในรายการวันนี้ที่ท่านผู้ร่วมรายการท่านนี้เนี่ยหยิบขึ้นมาพูดเล่าแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็เป็นโอกาสที่ดิฉันได้เห็นตัวอย่างเทียบเคียงกับตัวเอง จาก ที่ท่านสมณะเนี่ยเมตตาให้สัมมาทิฏฐิขยายความในการที่จะอ่านรู้ความคิดแล้วก็ตามทันจิตของตัวเราเองของตัวดิฉันเอง นะคะ ตอนท่านสมณะท่านเทศโปรดในเรื่องนี้ ทำให้ดิฉัน นึกเทียบเคียง เหมือนตัวดิฉันเองนะคะเมื่อ ร่วม19 ปี 20 ปี อ่ะฮะพูดไปก็ยาว <laughs> ค่ะประมาณปี 2540 มากกว่า 19 มากกว่า 20 ปีเรียนก็ได้เป็นนั่งณจุดหนึ่งซึ่งตอนนั้นนะเป็นการเรียนหลังอุดมศึกษาแล้วก็มีวิชาหนึ่งเป็นวิทยานิพนธ์ที่ก่อนจะเริ่มทำวิทยานิพนธ์ก็จะต้องมีการสอบโครงร่างนะคะเน้นก็นึกถึงภาพตอนที่ท่านสมณะ เทศโปรดในวันนี้กับท่านผู้ร่วมรายการท่านนี้ ทำให้ดิฉันเนี่ยนึกย้อนภาพไปถึงครั้งหนึ่งในอดีตที่ดิฉันนั่งอยู่ณตรงจุดที่เป็นนักศึกษา แล้วก็มี อาจารย์หลายๆท่านนั่งล้อม แล้วก็มีการเหมือนกับ ให้ วิธีการที่จะจัดการกับโครงร่างวิทยานิพนธ์นะคะ มันทำให้เรียนรู้สึกโอ้โห เรียนโชคดีมาก <laughs> ที่ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ หน้าซูมในแต่ละเช้า แล้วก็เหมือนกับ ท่านน่ะ เทียบ ขออภัยนะคะเดี๋ยวใช้คำว่าเทียบเสมือนหนึ่งว่า ดิฉันเนี่ยนั่งอยู่หน้า ครูอาจารย์ทั้งหลายที่กำลัง ชี้นำ ให้ทำวิทยานิพนธ์นี้ได้อย่างที่ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก โดยต้องสอบผ่านโครงร่างก่อน ฉะนั้นในส่วนที่ตัวอย่างในวันนี้ทำให้เรียนเหมือนกับว่าโอ้เรียนไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกมากมาย ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงกับการใช้ชีวิต ในแต่ละวันนะคะโดยเฉพาะวันนี้ที่เป็นเรื่องของการทำการงานไม่มีโทษก็หยิบขึ้นมาเกี่ยวเนื่องด้วยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำการงานไม่มีโทษซึ่งในการปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติโดยไม่ผิดศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3วันนี้ท่านสมณะเมตตาอธิบายขยายความหมายของการทำการงานไม่มีโทษก็คือไม่ผิดศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3แล้วก็มีเรื่องของ มิจฉาวนิชา5แล้วก็สัมมากัมมันตะ3นะคะ ก็ทำให้เรียนได้เทียบเคียงไปด้วยก็ เป็นความรู้สึก ยินดีค่ะยินดีว่า ได้สิ่งที่ เป็นเรื่องใหม่แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตแต่ละวันได้แต่สัญญาเป็นของไม่ค่อยเที่ยงนะคะบางทีจำวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็ลืมนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทำบ่อยๆแล้วก็ทบทวนความจำเข้าซูมบ่อยๆฟังธรรมท่านบ่อยๆค่ะแล้วก็ในส่วนของการงานไม่มีโทษวันนี้พอดีว่า ดิฉันก็เคยมีประสบการณ์ได้เห็นท่านผู้ที่ทำ ภารกิจการงานไม่มีโทษ โดยที่ไม่ผิดศีลข้อหนึ่งท่านทำร้านมังสวิรัติ หลายๆท่านทำร้านมังสวิรัติแล้วก็ไม่ขายเอากำไรเกินควร แล้วก็ทำโดยที่ไม่มุ่งที่จะเหมือนกับได้ ทำไปแล้วก็เรียนรู้การที่จะ ลดละกามคุณอย่างเช่นทำร้านมังสวิรัติก็จะต้องมีการชิมอาหารใช่ไหมคะ ชิมอาหารก็จะมีอร่อยไม่อร่อยในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ภาษาคำรวมๆก็เรียกว่าเป็นกามคุณแท้จริงเป็นโทษ ค่ะท่านที่ทำอยู่ร้านอาหารมังสวิรัติ ใน ส่วนของนักปฏิบัติธรรมท่านก็ได้ปฏิบัติการงานไม่มีโทษวันนี้ก็มีข่าวมรณานุสตินะคะซึ่ง ก็เป็นมรณานุสติข่าวของคุณอากอบกุลท่านอายุ78 ปีท่านถึงแก่กรรมด้วย โรคติดเชื้อนะคะก็ในโอกาสนี้ขอนุร่วมน้อมรำลึกถึง พระคุณความดี ของ อากอบกุลนะคะที่ท่านจากไป เมื่อวาน เหมือนจะเป็นเมื่อวานนี้ค่ะแล้วก็วันนี้เผา ตอนประมาณ 3 โมงเย็น ที่ ปฐมอโศกนะคะที่เมรุที่ปฐมอโศกก็ ขอ น้อมรำลึกถึงความดีก็เชื่อว่า ถ้าพลังงานจิตที่ร่วมกันวันหนึ่งได้มาเจอกัน จิตของเราเมื่อจากไป เหมือนถอดเสื้อเก่าออก แล้ว เมื่อถึงจุดหนึ่งจิตก็จะมาเกิดในร่างใหม่เหมือนได้เสื้อตัวใหม่ ตราบใดที่ยังล้างกิเลสไม่หมดสิ้นเกลี้ยง นะคะก็ยังต้องเกิดอันนี้เป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อ ในส่วนที่ดิฉันเรียนรู้มานะคะในหลักศาสนาพุทธค่ะก็มาถึง วินาทีนี้นะคะมาถึงวินาทีนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาค่ะตั้งใจค่ะตั้งใจที่จะสรุปให้ได้ประเด็นที่เป็นสาระแล้วก็ เป็นส่วนที่ดิฉันได้แล้วก็มาเล่ามาแบ่งปันเผื่อว่าท่านอื่นๆได้ไปแล้วก็จะได้ประโยชน์บ้างแต่ส่วนตัวดิฉันเองอะแต่ละครั้งที่มาสรุป มาเล่าดิฉันเองได้ประโยชน์ด้วยนะคะได้ประโยชน์ตั้งแต่ เริ่มต้นจะสรุป เริ่มต้นจะออกไลฟ์เนี่ยเอ็นฟังซูมซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ ตีห้ถึง 6 โมงเช้าไม่ประมาณค่ะเวลาแน่นอนเลย ตีห้ถึง 6 โมงเช้าท่านอาจจะมาก่อนเวลานิดนึง5นาที แล้วก็อาจจะมีการคุยนิดนึง ตีห้ถึง 6 โมงเช้าก็เป็นการเข้ารายการซูม สนทนาธรรมพบปะมิตรดีมีธรรมนะคะยามเช้าแล้วก็มีท่านสมณะเนี่ยจะมาเป็น แกน เรียกว่าเป็นแกนในการที่จะให้สัมมาทิฏฐินะคะท่านสมณะปฏิบัติศีลลงมือปฏิบัติจริงสิ่งที่ได้เป็นจริงมีจริงเกิดขึ้นในจิตวิญญาณก็เป็นต้นแบบให้กับ ตัวดิฉันเองที่เรียนรู้ถือว่าชีวิตชาตินี้เกิดมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆหลังจากที่ฟังรายการจบดิฉันก็จะมานั่งสรุปทำความเข้าใจแล้วหยิบเอาประเด็นขึ้นมาบางอันก็จะบางวันก็จะมีหลายประเด็น แล้วพอหลังจาก สรุปได้ประเด็นจะปิ๊งตอนสรุปเนี่ยค่ะ <laughs> ปิ๊งตอนสรุปแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งก็จะเวลามาพูดเนี่ยค่ะ มัน เหมือนกับมีอะไรที่ทำให้เชื่อมโยงเรื่องราวแล้วก็ มีบางคำตอบที่บางครั้งถามแล้วยังไม่รู้สึกไม่ลงตัวทีเดียวนะคะพอมาพูดก็ เหมือนว่าตัวเองจะได้คำตอบที่คมขึ้นชัดขึ้นนะคะค่ะยังไงวันนี้ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะทั้งท่านที่มาชมย้อนหลังขอบพระคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกความคิดเห็นนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ